สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องที่น่ารัก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อ้อยเองก็วันนี้นะคะ หนึ่งวันเกิดอะไรขึ้นมากมายนะคะ ตัวอ้อยเองบอกอย่างที่คุยคุยไปหลายๆคลิปก่อนหน้านี้ว่ากำลังหนักใจเหนื่อยใจกับการรอคอยนะคะ มันเป็นเพราะว่าติดช่วงวันหยุดยาวด้วยนะคะ โรงเรียนปีนี้ก็หยุดจนถึงวันที่แปด บางบริษัทเขาก็เลยหยุดตามโรงเรียนนะคะ ก็คือเริ่มทำงานกันวันที่เก้า นะคะ แล้วบางคน เขาก็ ตอบอีเมล บางคนเขาก็ไม่ตอบเลย เพราะเขาถือว่าเป็นช่วงพักร้อน ฝรั่งเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าทำ ทำจริงทำจัง แต่ถ้าวันพักผ่อนของฉันก็คือวันพักผ่อนของฉัน มันก็เป็นส่วนดีนะคะ สำหรับตัวเขา ใครจะส่งอีเมลไปร้อยพันอีเมล ถ้าเป็นช่วงวันหยุดฉัน ฉันจะไม่มอง ถึงเขาจะมองแต่เขาก็ไม่ตอบเรา เพราะเขาถือว่ามันคือวันหยุด ถ้าพูดแล้วแล้วกัน ไม่พูดมาก ไม่ซ้ำซาก ไม่ต่อล้อต่อเถียง แต่บางครั้งคำถามที่เราถามไป แล้วเขาไม่ตอบทำให้เราหนักใจกังวลใจ ปวดหัวมากๆ กับการรอคอยปวดหัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าตัวเองเหมือนจะโดนหลอก ตัวเองเหมือนจะผิดหวัง เหมือนจะทำให้ลูกต้องลำบากหรือเปล่า มันก็เลยทำให้เกิดอาการ เครียด เครียดแบบ แบบไม่อยากเชื่อ เช้านี้วันนี้นะคะ บริษัทก็เปิดแล้ว แต่เขาก็เปิดกัน สิบโมง อ้อยก็พยายาม อันดับแรก ส่งข้อความไปก่อน บอกว่าวันนี้จะเข้าไปนะ ก็ไม่ตอบ รอจน สิบโมง บริษัทเปิด เวลาที่เปิดแล้วนะคะ ก็ไม่มีใครตอบ อ้อยก็รอจน สิบเอ็ดโมงครึ่ง ก็ยังไม่มีใครตอบอีกนะคะ ซึ่งเราก็ส่งไปในนามของบริษัท เราก็ยิ่งร้อนใจ ดิ้นใจ ใจมันดิ้นตุ๊บตุ๊บตับตับอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ อ้อยก็คว้าเสื้อคว้ารถ ออกไป อ้อยไม่รู้ว่าออฟฟิศมันอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะเวลาที่เราไป ดูบ้านเราก็จะไปสถานที่ที่เราไปดูบ้านนั้นๆ ไปดูห้องนั้นๆนะคะ เราจะนัดเจอกันที่นั่น แต่ด้วยอีเมลที่เคยถามไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วก่อนปีใหม่ที่เขาบอกว่าโอเค ที่เขาตอบให้ข่าวดีเราว่า เจ้าของบ้านกับเขา กับทางบริษัทอนุมัติ แล้วเลือกแล้วว่าเป็นเธอนะคะตอนที่ได้ข่าวดีกันเราก็ดีใจมากๆซึ่งเขาก็เขียนตอบมาว่า ฉันจะขอเอกสารบัตรประชาชนเธอ เพื่อที่ฉันจะได้ไปเตรียมเอกสารต่างๆให้เรียบร้อยแล้วหลังจากวันที่เก้า เราจะทำการนัดหมายเพื่อเซ็นสัญญากัน อ้อยก็ส่งข้อความไปถามเขานะคะว่า หมายความว่ายังไงที่อยากได้บัตรประชาชนฉันจะให้ฉันถ่ายเอกสารไปให้หรือส่งอีเมลไปให้หรือจะให้ฉันไปให้ส่วนตัวเขาก็ไม่ตอบ <laughs> มันก็ทำให้อ้อยยิ่งกังวลใจใหญ่เลยนะคะ วันนี้ พอไปถึงบริษัทบริษัท เขาก็จะเป็นบริษัทที่เข้มงวดมากๆเลยนะคะบริษัทที่นี่นะคะใครจะเดินเข้าเดินออกไม่ได้ก่อนจะเข้าประตูก็ต้องกดออกเขาก็จะต้องถามก่อนว่าใครมีนัดกับใคร นะคะอ้อยก็ไปเอาออดมันอยู่ตรงไหนเห็นแหละเขาเขียนไว้ว่ากดตรงนี้ไอ้เราก็กดแต่กดแล้วมันก็ไม่มีเสียงอะไรนะคะสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วจะเที่ยงแล้วด้วยนะคะ พอกดอีกทีหนึ่งผู้ชายเขาก็ตอบถามว่าสวัสดีเขาก็พูดตามทำนองบ้านนี้อ้อยก็เลยสวัสดีเขานะคะเขาฟังสำเนียงเราเขาก็หัวเราะแล้วอ้อยก็มองไปที่ประตูเพราะประตูมันเป็นกระจกเขาก็หัวเราะแล้วเขาก็บอกว่าฉันจะกดประตูให้ เขาก็จะกดค้างนานแล้วเธอดันประตูแรงๆนะเพราะประตูมันเปิดยาก นะคะอ้อยก็ได้ยินแล้วอ้อยก็ยิ้มแล้วเขาก็ยิ้มเพราะเราเห็นว่าเขายิ้มนะคะอ้อยก็เดินเข้าไปแล้วเขาก็ถามว่ามีนัดกับทางเพราะว่าตึกตึกเนี้ยฝั่งนึงมันเป็น บริษัทประกันชีวิตแล้วอีกฝั่งนึงมันเป็นบริษัทขาย เช่ารับซื้อบ้านนะคะขายบ้านรับซื้อเช่าซื้อเช่าให้เช่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นออฟฟิศบ้านบ้านนี้เขาก็เรียกว่าอิมโมซึ่งทุกคนในบริษัทก็จะเป็น เขาก็จะรู้จักกันอ้อยก็บอกว่าเขาถามว่าจะมาเรื่องประกันบ้านเรื่องประกันรถหรือจะมาเรื่องอิมโม เช่าอ้อยก็บอกว่าอ้อยมีนัดกับเออไม่ได้มีนัดอ้อยอยากจะเอาบัตรประชาชนก็บอกว่าฉันน่ะจะเอาบัตรประชาชนมาให้ คนชื่อเอเลนนะคะอ้อยก็พยายามจะเปิดโทรศัพท์ดู อีเมลที่เราคุยกันเขาก็บอกอ๋อโอเคเดี๋ยวฉันเรียกเอเลนให้ก็แสดงว่า ตึกมันเป็นตึกใหญ่แต่เขาก็รู้จักกันหมดแล้วพอเอเลนมาเอเลนก็บอกว่าฉันกำลังนั่งตอบอีเมลเธอฉันเพิ่งเข้าบริษัทมาเพราะเขา holiday เขาว่าอย่างนี้ ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรฉันผ่านมาอ้อยก็เลยพูดแบบว่าไม่เป็นไรค่ะฉันผ่านมาก็เลยอยากจะแวะเอา บัตรประชาชนฉันมาให้เพราะยังไงวันนี้ฉันก็ยังเป็นวันหยุดอยู่อ้อยก็พูดกับเขาแบบนี้เขาก็ดีใจแล้วเขาบอกโอเคงั้นเธอยืนรอแป๊บหนึ่งฉันจะเอาบัตรเธอบัตรประชาชนเธอไปสแกนเพื่อที่ฉันจะได้เตรียมเอกสารและฉันก็ขอเวลาสิบนาทีนะฉันจะโทรหาเจ้าของบ้าน เพื่อจะนัดหมาย ในเมื่อเธออยู่ตรงนี้แล้วเขาก็หยิบโทรศัพท์แล้วเขาก็โทรแล้วเขาก็วิ่งออกมาอีกถามว่าวันนี้เธอสะดวกไหมตอนบ่ายสามโมงครึ่ง นะคะอ้อยก็บอกว่าวันนี้ฉันสะดวกบ่ายสามโมงครึ่งก็ได้โอเคอ้อยก็ว่าอย่างนี้เพราะฉันไม่ได้ทำงานบอกอย่างที่เขียนบอกไว้ในอีเมลว่าวันนี้ยังเป็นวันหยุดฉันอยู่เขาก็โอเคโอเครอฉันสองนาทีนะเขาก็ไปคุยโทรศัพท์ต่อคือโทรศัพท์เป็นโทรศัพท์ที่ทำงานนะคะไม่ใช่มือถือ เป็นสายโทรศัพท์บ้านอะ แล้วเขาก็กลับมาโอเคฉันได้ส่งอีเมล เพื่อยืนยันเป็นหลักฐาน ไปที่ อีเมลเธอแล้วนะอ้อยก็เปิดดูโอเคเห็นแล้วแล้วเขาก็พูดว่างั้นเราเจอกัน บ่ายสามโมงครึ่งคือบ้านเราภาษาไทยเรียกบ่ายสามโมงครึ่งแต่ภาษาเบลเยียมเขาพูดว่าอีกครึ่งชั่วโมงสี่โมง อ้อยก็มองหน้าเขาซึ่งเขารู้ว่าภาษาเนเธอร์แลนด์ภาษาบ้านเนี่ยมันค่อนข้างจะสับสนนิดหนึ่งนะคะ อ้อยก็เลยบอกเขาว่าสามโมงครึ่งใช่ไหมเขาก็บอกว่าใช่สามโมงครึ่ง แต่ส่วนมากคนบ้านนี้เขาจะไม่พูดสามโมงครึ่งเขาจะพูดว่าอีกครึ่งชั่วโมงสี่โมง เธอมานะ ซึ่งเราก็พยายามคืออยู่มาจะยี่สิบปีแล้วจะพยายามเข้าใจแต่บางครั้งมันรู้สึกยากไง <laughs> เข้าใจไหมคะบางครั้งมันรู้สึกยากแล้วสายตาเรากับหน้าเรามันแสดงออกทันทีน้องเอเลนเขาก็ โอเคอ้อยก็อ่านอีเมลอ๋อฉันเห็นแล้วแหละ fifteen ก็คือสิบห้า สิบห้าจุดสามศูนย์นอ้อยก็พูดกับเขาเขาบอกใช่เลยเธอสะดวกมาไหม เขาก็ตอบไปว่าสะดวกเขาก็เลยบอกโอเคถ้าอย่างนั้นฉันขอ confirm เธอเลยนะสามโมงครึ่งเจอกันใหม่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งฉันกำลังสแกนบัตรประชาชนเธออยู่นะคะเพราะเขาต้องเอาไปสแกนบริษัทพวกนี้เขาจะมี สแกนบัตรเพื่อจะดูว่าเรามีคดีอะไรบ้าง เราทำผิดอะไรบ้างเรามีหนี้สินอะไรบ้างนะคะทุกอย่างมันมีอยู่ในนั้นหมดเลยนะคะและหลังจากนั้นเขาก็เลยบอกถ้ายังพอเสร็จสรรพเขาก็เอาบัตรมาคืนแล้วเขาก็บอกว่าเจอกันบ่ายสามโมงครึ่งนะ อ้อยก็โอเคขอบคุณเขานะคะแล้วเราก็เลยบอกโอเคเจอกันบ่ายสามโมงครึ่งแล้วอ้อยก็ขับรถกลับบ้านในระหว่างที่ขับรถกลับบ้านอ้อยรู้ว่าเรื่องการไปเซ็นสัญญา เรื่องกระดาษมันเยอะเพราะว่าเอเลนเขาก็บอกว่าบ่ายสามโมงครึ่งจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาทีนะบางครั้งอาจจะถึงสองชั่วโมงถ้าเราคุยกันแล้วไม่เข้าใจเพราะว่ามันจะต้อง ตกลงกันได้ด้วยดีถึงจะมีการเซ็นสัญญากันได้นะคะอ้อยก็เข้าใจอย่างนั้นแล้วอ้อยก็รีบโทร หาย่ามาริวันนะคะเพราะย่ามาริวันเขาอย่างน้อยๆเขาก็รักแล้วก็ห่วงใยหลานเขาอยากให้อยู่อย่างดีๆอยากให้อยู่แบบมีความสุขเขาจะต้องไม่มาโกงไม่มาอะไรเรานะคะอ้อยก็บอกกับย่าไว้แล้วว่าถ้าอ้อยไปบริษัทและบริษัทให้เซ็นสัญญาอ่ะฉันขอให้เธอช่วยฉันเรื่องกระดาษได้ไหมเพราะฉันไม่ค่อยฉลาดเรื่องนี้อ้อยก็พูดอย่างนี้ใช่ไหมคะ โอมาก็บอกฉันยินดีที่จะไปอ่านแล้วก็ไปทำให้เธอ โอมาก็พยายามที่จะช่วยอ้อยหลายๆอย่างนะคะแล้วอ้อยก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวบ่ายสามโมงฉันไปรับนะเพราะว่าบ้านโอมากับบริษัท ที่อ้อยจะต้องไปติดต่อมันไม่ไกลกันขับรถแค่ห้านาทีเท่านั้นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็รอ รอให้ เวลาอ้อยกลับมาถึงบ้านก็ยังไม่สามารถที่จะกินข้าวกินปลาอะไรได้หน้าก็จะเหี่ยวๆแบบนี้นะคะเพราะว่าใจก็กลัวยังไม่คิดว่าตัวเองจะผ่านหรือไม่ผ่านเพราะว่ามันก็ยังอยู่ในช่วงที่เขากำลังตัดสินอยู่โอเคเจ้าของบ้านเลือกเราแล้วแต่มาอีกหลายๆอย่างเขาก็ต้องเอาไปคิดเอาไปคำนวณแล้วเขาก็ถึงจะเอามาคุยกัน อ้อยก็ต้องมานั่ง ย่าก็บอกว่าเตรียมเตรียมหลายๆอย่างไว้เลยนะประวัติดู ของตัวเองเอาไว้ด้วยอ้อยก็รู้แหละว่าตอนย้ายเข้ามาบ้านนี้มันไม่มีอะไรที่เป็นทางการเลยเพราะบ้านนี้เป็นเจ้าของบ้านไม่ได้ผ่านบริษัทเหมือน เราเป็นญาติพี่น้องแล้วมาอยู่เช่าด้วยกันมันไม่ได้ถูกต้อง อ่าตามกฎการเช่าสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เราไม่ได้ผ่านเอเจนต์ไม่ได้ผ่านอะไรที่มันถูกต้องในออฟฟิศเลยนะคะอ้อยก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนนะคะแต่ตัวของน้องเอเลนที่เป็นตัวแทนขายหรือให้เช่าเขาก็บอกว่าทุกอย่างฉันรับรองหมดถ้าเกิดอะไรกับผู้เช่าหรือเกิดอะไรกับผู้ให้เช่าฉันเป็นคนกลางฉันจะไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฉันคือตรงกลางแล้วทุกอย่างเขียนเพื่อให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะเราก็โอมาก็เลยบอกว่าถ้างั้นเตรียมหลักฐานของตัวเองไปด้วยการเช่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง การจ่ายเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็ ประกันไฟ ต้องทำยังไงมีหลักฐานการจ่ายที่ละเลยไหม จ่ายไม่ครบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเขาก็ตรวจสอบได้นะคะในช่วงระยะเวลาที่อ้อยไปนั้นมันจะเที่ยงแล้วทางบริษัทเขาทำการตรวจสอบได้สองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงเขาว่าอย่างนั้นนะคะแล้วเขาก็เลยนัดเจอบ่ายสามโมงครึ่งนะคะแล้วผลเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกันนะคะอ้อยเวียนหัวมากๆบอกตรงๆว่าเวียนหัวมากๆตอนนี้นะคะแต่ก็ ทุกอย่างเริ่มที่จะ เข้ารูปเข้ารอยและเริ่มนะคะเริ่ม ความวุ่นวายมันจะตามมาตอนที่จะเซ็นกระดาษนี่แหละนะคะ โอเคนะคะ ถ้ายังไงอ้อยก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกๆบ้านทุกๆคนที่ชมคลิปของอ้อยนะคะ มีความสุขมากๆ คิดหยิบหยิบจับสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมปรารถนาเฮงเฮงปังปังรวยรวยโชคดี สุขภาพแข็งแรงกับทุกๆบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย